จะ พูด อีกเรื่องหนึ่งนะครับในสิ่งที่ต่างกันออกไป ข้อพระคัมภีร์ที่จะยกมานะครับในลูกาบทที่18ข้อ16พระเยซูเรียกเด็กๆมาหาพระองค์และกล่าวว่าปล่อยให้เด็กๆมาหาเราเถิดอย่าได้ห้ามพวกเขาเลยเพราะว่าอาณาจักรของพระเจ้า เป็นของคนอย่างเด็กเหล่านี้เรามาดูประโยคสุดท้ายกันนะครับเพราะว่าอาณาจักรของพระเจ้า เป็นของคนแบบไหนเอ่ย คนแบบเด็กนะครับคนแบบเด็กวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่องนี้นะครับคือว่าพระเจ้าอยากจะอวยพรพวกเราด้วยเงื่อนไขที่ว่าถ้าเรามี ท่าทีบางอย่างแบบเด็กนะครับพระพรของพระเจ้า พระเจ้าอยากจะอวยพระพรเรามากมายแต่เงื่อนไขก็คือถ้าเรามีจิตใจมีท่าทีในใจบางอย่างแบบเด็กนะครับ โดยธรรมชาติบาปของมนุษย์เนี่ยเรามักจะคิดว่าเราเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เอ่ย
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างลูกผมก็แล้วกันยกตัวอย่างลูกชาวบ้านเดี๋ยวจะ <laughs> พ่อแม่เขาจะว่าเอาลูกผมเนี่ยพอไปโรงเรียนใช่ไหมลูกผม5 ขวบแล้ว แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเข้ามาหาเขา อีกเพื่อนของเขาเนี่ยอายุประมาณ3 ขวบ เขาจะบอกว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเบบี้ เขานี่5 ขวบครึ่งละเป็นผู้ใหญ่กว่าเด็กคนนั้นเยอะเด็กคนนั้นเนี่ย3 ขวบเบบี้ คือโดยธรรมชาติบาปเนี่ยเราก็จะคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วเราโตแล้วเราตัดสินใจเองได้ พอเราเป็นวัยรุ่น คิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้วไหม เป็นทำไมฉันไปเที่ยวกลางคืนได้ฉันเป็นผู้ใหญ่ละ ทำไมฉันมีแฟนได้ฉันเป็นผู้ใหญ่ละฉันรู้ทุกสิ่งฉันเที่ยวได้ฉันมีแฟนได้เพราะฉันเป็นผู้ใหญ่เพียงพอแล้ววัยรุ่นก็คิดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอเราอายุประมาณ35มองไปที่วัยรุ่นอายุ15เราคิดว่าไง
ก็เบ
ไอเด็ก
เบบี
ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ทำวันนี้มันจะส่งผลยังไงใช่ไหม เด็กวัยรุ่น15เนี่ยไปเที่ยวเตร่เฮฮากลางคืนไม่เรียนคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ละพอเราเป็นผู้ใหญ่อายุ35เรามองไป ถ้าเด็ก15มันทำตัวอย่างนี้นะโตขึ้นมันจะเรียนไม่จบมันจะมีงานที่เงินไม่เยอะชีวิตมันจะลำบากเราก็พูดกับมันว่าไอเด็กแต่ตอนที่เราอายุ15เราก็คิดว่าฉันเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ละพ่อแม่ไม่เข้าใจฉันหรอกฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง จริงๆแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติบาปนะครับเราก็ไม่คิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว ตอนที่ผมอายุ20ต้นๆผมก็เป็นผู้ใหญ่ละเรียนจบละรู้ทุกเรื่องรู้ทุกสิ่งดูแลตัวเองได้ พออายุ40มองย้อนไปตัวเองอายุ20เรามันเด็กจริงๆทำอะไรทุกอย่างทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยเข้าท่า คือ โดยธรรมชาติเนี่ยนะครับ เรามักจะคิดว่าเราเนี่ยคือผู้ใหญ่เรารู้เราตัดสินใจได้อันนี้มันเป็นธรรมชาติบาปอย่างหนึ่งของมนุษย์นะครับทีนี้เนี่ยพอเราคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย เรากล้าตัดสินใจเรารู้ทุกสิ่งเราทำได้ทุกอย่างมันเป็นท่าทีที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นท่าทีที่พระเจ้าไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่พระเยซูก็เลยบอกว่า ถ้าจะรับพระพรจากพระเจ้านะต้องมีท่าทีในใจเหมือนกับใครเอ่ย เหมือนกับเด็กๆนะครับเหมือนกับเด็กๆจริงๆแล้วเนี่ยเราอายุมากขึ้นแต่เทียบกับพระเจ้าแล้วเนี่ยใครเป็นผู้ใหญ่กว่ากัน พระเจ้ามีพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริงมีแต่พระเจ้าเพียงพระองค์เดียวที่มีวุฒิภาวะครบบริบูรณ์เราทุกคนในสายตาของพระเจ้าเราคิดว่าถ้าพระเจ้ามองมาเนี่ยพระเจ้ามองว่าเราเป็นผู้ใหญ่หรือเราเป็นเด็กเอ่ย พระเจ้าคงจะมองโหเราเนี่ยโคตรจะเด็กเลยในหลายๆเรื่องเราอายุเท่าไหร่กันเชียว40 50พระองค์อายุเท่าไหร่ พระองค์อยู่มาแต่ก่อนสร้างโลกอีกถ้าเราคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ ในสายตาพระเจ้า เราเป็นแค่เบบี้มากๆนะครับในทุกๆเรื่อง ดังนั้นเนี่ย พระเจ้าถึงบอกว่าถ้าเราไม่มองว่าเราเป็นเด็กนะเราคงไม่มีทางที่จะเข้าถึงพระพรของแผ่นดินสวรรค์จริงๆนะครับ ลักษณะของเด็กเนี่ยมีอยู่3อย่างที่ผมอยากจะเอามาพูดถึงในวันนี้นะครับ ประการแรกเด็กเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีและควรทำเด็กไม่รู้นะครับอันที่สองเด็กดูแลตัวเองไม่ได้อันที่สามเด็กก็ปกป้องตัวเองไม่ได้ ถ้าเรามองว่าเราเป็นเด็กนะครับถ้าเรามองว่าฉันเนี่ยเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งและพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้ใหญ่พระองค์เท่านั้นที่มีวุฒิภาวะที่แท้จริงเป็นมุมมองที่ถูกต้องเป็นมุมมองที่ถ่อมใจเป็นมุมมองที่รับพระพรและก็เป็นมุมมองที่ปลอดภัยถ้าเรามองว่าฉันคือผู้ใหญ่แล้วนะครับเป็นมุมมองที่พระเจ้าไม่ค่อยชอบและก็เป็นมุมมองที่นำชีวิตไปสู่สิ่งที่แย่ลงนะครับ มาดูอันแรกกันก่อนเด็กเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีและควรทำเด็กเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับผมมารู้จักเด็กมากขึ้นเมื่อมีลูกก็เริ่มได้มองลูกของตัวเองอย่างใกล้ชิดก็เห็นว่าเด็กเขาก็ไม่ค่อยรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำเช่นโดยธรรมชาติเด็กเนี่ยเด็กอยากแบ่งของเล่นไหม ไม่อยากเด็กไม่รู้หรอกว่าการแบ่งปันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากถ้าเขาแบ่งปันเพื่อนจะรักในอนาคตเพื่อนจะแบ่งปัน ของเล่นของเพื่อนให้เขาด้วยเด็กคิดไม่ออกหรอกว่าไม่มีเด็กคนไหนในโลกนี้ที่จะมีของเล่นครบบริบูรณ์ ดังนั้นเนี่ยเรามีของเล่นที่เรามีของเล่นที่เพื่อนไม่มีถ้าเราแบ่งปันให้เพื่อนเพื่อนก็จะรักเราเขาก็จะแบ่งปันของเล่นที่เขาไม่มีให้กับเราเด็กคิดได้ไหมเนี่ย คิดไม่ได้ คือเด็กเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอะไรที่ควรทำและไม่ควรทำนะครับวัยรุ่นซึ่งเรามองว่าเขาเป็นเด็กเขาคิดไม่ได้หรอกว่าการไปเที่ยวเตร่กลางคืนการที่ไปมีความสัมพันธ์กับแฟนแบบไม่ถูกต้องมันจะนำไปสู่ สิ่งที่ไม่ดีกับชีวิตในอนาคตเขาก็คิดไม่ออกหรอกลักษณะของเด็กเนี่ยคือเขาไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร เราเนี่ยเทียบกับพระเจ้าเราก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่ง เรารู้ไหมว่าอะไรควรไม่ควร จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกจริงๆเมื่อผมมาดูชีวิตของผมเองนะครับหลายเรื่องผมก็ไม่รู้หรอกว่าต้องทำยังไงกับชีวิต ผมก็ไม่รู้หรอกว่าต้องดูแลทรัพย์สินที่มียังไงก็ไม่ค่อยรู้หรอกจะจัดการการเงินยังไงให้ดีก็ไม่ค่อยรู้หรอก ปัญหาการงาน จะทำไงผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกยอมรับกันแบบตรงๆนะครับผมจะจัดการความสัมพันธ์กับคนที่มีปัญหาด้วยให้ถูกต้องยังไงผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก จะประกาศเรื่องพระเจ้ายังไงก็ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับจะสอนพระคัมภีร์อะไรก็ไม่ค่อยรู้คือถ้าถามจริงๆก็ยอมรับว่าหลายอย่างในชีวิตเนี่ยผมไม่ค่อยรู้หรอก จะเอาไงกับตัวเองในอนาคตยังไม่ค่อยรู้เลยจะเอาไง TLC ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับคือจริงๆเนี่ยหลายอย่างในชีวิตก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ค่อยรู้หรอกว่าจะเอายังไงว่าอะไรที่ดีและควรทำผมก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งเมื่อเทียบกับพระเจ้าผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าจะต้องเอายังไงกับตัวเองอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีและควรทำก็ไม่ค่อยรู้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามีมุมมองอย่างนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่ดีและปลอดภัยมันจะช่วยให้เราเนี่ยเข้ามาหาพระเจ้าที่เป็นพ่อของเราเพราะพ่อของเราที่เป็นพระเจ้าเนี่ย ทรงรู้จริงๆว่า อะไรที่เราควรทำและไม่ควรทำ เมื่อคริสเตียนมีมุมมองอย่างนี้ว่าเราเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเราไม่ค่อยรู้หรอกว่าอะไรที่มันดีไม่ดีอะไรที่ควรไม่ควรกับตัวของเราเองเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เรามาหาพระเจ้ามาขอคำแนะนำจากพระองค์ผู้ที่รู้จริงๆ ทีนี้เราคิดว่าพอเรามีท่าทีแบบว่าฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับตัวฉันเองมาขอพระเจ้าพ่อพระบิดาช่วยผมหน่อยเถอะเราคิดว่าพระเจ้ามีท่าทีไง เราลองคิดอย่างนี้นะครับเรารู้อะไรดีแล้วพอเด็กมาขอให้เราช่วยเนี่ยเรารู้สึกยังไง อ่ะเกิดหยงเล่นเปียโนเก่งใช่ไหมมีเด็กคนหนึ่งมาน้องแอมพี่หยงสอนหนูหน่อยสิหยงรู้สึก ดีไหมอยากสอนไหม หรือว่า เวลาพงว่ายน้ำใช่ไหมนาคารตะวันนะพี่พงสอนหนูสอนผมว่ายน้ำหน่อยพงอยากสอนไหมอยากพอผู้ใหญ่รู้อะไรดีแล้วเด็กมาขอให้เราช่วยเนี่ยโหผู้ใหญ่เต็มใจมากดีใจมากอยากกระโดดเข้าไปช่วย เวลาเราเข้ามาหาพระเจ้าด้วยท่าทีที่แบบว่าผมไม่รู้ ขอพระเจ้าช่วยหน่อยพระเจ้าก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าอยากจะช่วยเราอยากจะแนะนำเรามากๆแต่หลายๆครั้งเนี่ยเรามาขอมาหาพระเจ้าด้วยท่าทีแบบผู้ใหญ่ผมรู้ดีว่าอะไรดีกับผม ขอพระเจ้าช่วยด้วยกันแล้วกัน ปัญหานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ดีกับผมขอพระเจ้าเอาออกไป พอเราเข้ามาหาพระเจ้าแบบเนี้ย เรามาหาพระเจ้าด้วยท่าทีที่ว่าเรารู้ดีแล้วขอให้พระเจ้าช่วย แต่หลายครั้งพระเจ้าก็ไม่ค่อยชอบนะครับพระเจ้าผมมีปัญหานี้ผมรู้ดีว่ามันไม่ดี ขอพระเจ้าออกไป เกิดพระเจ้าคิดว่าปัญหานี้มันดีนะ สิ่งที่พระเจ้าอาจจะอยากย้อนถามก็คือว่าเจ้ารู้ยังไงว่าปัญหานี้ไม่ดีกับเจ้า ท่าทีคืออะไรควรจะเป็นเหมือนเด็กพระเจ้าผมมีปัญหา ผมก็ไม่รู้หรอกว่าปัญหาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีแต่ผมมีปัญหาขอพระเจ้าช่วยหน่อยก็แล้วกันถ้าพระเจ้าอยากจะออกไป ก็ขอทำถ้าพระเจ้าไม่อยากออกไปก็ขอบอกหน่อยว่าผมเนี่ยควรจะทำยังไง คำถามคำอธิษฐานแบบนี้เป็นคำอธิษฐานแบบเด็กซึ่งพระเจ้าชอบใจ มันมีสิ่งที่นาธานขอนะครับแล้วก็ผมกับเพื่อนก็ปลาบปลื้มใจมากเขาพูดด้วยความจริงใจหรือพูดด้วยกลอุบายก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบมากนาธานบอกว่าพ่อนาธานอยากได้ของเล่นเนี้ย ถ้าพ่ออยากจะให้ ก็ให้นะแต่ถ้าพ่อคิดว่ามันแพงเกินไปไม่อยากซื้อก็ไม่เป็นไรนาธานไม่เอาก็ได้ มันเป็นคำขอที่แบบโอ้โหแบบผมแบบดีใจมากๆชอบมากๆพระเจ้าก็เหมือนกันนะครับ พระเจ้าลูกมีปัญหาเรื่องงานเงินความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ ถ้าพระเจ้าอยากจะออกไป พระเจ้าเห็นว่าดีขอพระเจ้าทำเถิดถ้าพระเจ้าอยากจะเก็บมันไว้ก็ขอบอกด้วยว่า ลูกควรจะทำยังไงลูกไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อันนี้เป็นคำอธิษฐานแบบเด็กซึ่งผมรู้ว่าพระเจ้าก็ชอบใจมากๆนะครับ เราอยากจะได้อะไรพระเจ้า ผมอยากได้นี่แหละแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือไม่ดี ก็แล้วแต่พระเจ้าก็แล้วกันถ้าพระเจ้าคิดว่าดีก็ให้ถ้าพระเจ้าคิดว่า ไม่ดีก็ไม่ต้องให้ก็ได้ขอบอกผมหน่อยว่าผมควรจะทำยังไง เป็นคำอธิษฐานด้วยท่าทีแบบเด็กซึ่งพระเจ้าชอบมากๆเพราะเรา ทำตัวเหมือนเด็กคือเราไม่รู้ว่าอะไรดีที่สุดกับเรา ดังนั้นนะครับ เด็กไม่รู้ว่าอะไรดีที่สุดเราควรจะมีท่าทีแบบเด็กเพราะพระเยซูบอกว่าเราควรจะมีท่าทีแบบนี้คือเข้ามาหาพระเจ้าด้วยท่าทีที่ว่าเราไม่รู้ว่าอะไร ดีกับเราแล้วในคำอธิษฐานเนี่ยมันสะท้อนว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรดีที่สุดกับเรา ทีนี้เนี่ยพอเรามีท่าทีแบบผู้ใหญ่เนี่ยมันก่อปัญหาในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า เราคิดว่าอันเนี้ยดีที่สุดเรารู้ว่ามันดีเราก็อยากจะให้พระเจ้าให้เราแล้วพอพระเจ้าไม่ให้เรามักจะคิดว่าพระเจ้าไม่รักเราไม่ใส่ใจเราเราเห็นว่าท่าทีแบบผู้ใหญ่เนี่ยมันส่งผลเสียต่อการดำเนินชีวิตกับพระเจ้ามันสร้างปัญหาในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้านะครับ ถ้าเกิดนาธานเนี่ยมาหาผมบอกว่าอยากได้ของเล่นนี้มาก ถ้าผมไม่ให้แสดงว่าพ่อไม่รัก เขาจะมีปัญหากับผมไปทั้งชีวิตทีเดียวนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะให้เขาในสิ่งที่ผมเห็นว่าดีแต่ว่าถ้าเขามีหน้าที่แบบเด็ก นาธานอยากได้เนี่ยถ้าพ่อไม่ให้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่พ่อถ้าพ่อให้ก็แล้วแต่พ่อ ถ้าพ่อไม่ให้ก็แล้วแต่เขากับผมก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกันไป ทั้งชีวิตของการเป็นพ่อลูกนะครับ อีกสิ่งหนึ่งคือเด็กเนี่ยดูแลตัวเองไม่ได้นะครับเด็กดูแลตัวเองไม่ได้ หลายครั้งเนี่ย เราเป็นผู้ใหญ่ เราทำงานมานานเรามีเงินเดือนเรารู้สึกว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองได้เรายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง พอเราทำงานมานานเราเริ่มหาเงินได้เก็บเงินได้เรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ดูแลตัวเอง เรามีความคิดที่ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเอง ดังนั้นถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็ต้องทำงานหนัก เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความกังวลเรื่องการเงินเข้ามาเราก็แก้ไขด้วยการทำงานหนักขึ้น แล้วความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าก็เริ่มเสียไปครับเริ่มเสียไป แต่ว่าถ้าเรามีความคิดแบบเด็กก็คือว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองไม่ได้ พ่อของเราต่างหากที่คือพระเจ้าที่เป็นผู้ดูแลเราพอเรามีความคิดที่ถูกต้องแบบนี้เนี่ย พอเรามีความกังวลเรื่องการเงินเนี่ยหรือเรามีปัญหาเรื่องการงานเรามีความกังวลเรื่องด้านต่างๆเนี่ยมันจะกระตุ้นเราให้เราเนี่ยเข้ามาหาพระเจ้ามากขึ้นมาอธิษฐานมากขึ้นมาใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้นเพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ดูแลเรา เราจะมองว่าการงานเนี่ยหน้าที่ต่างๆที่พระเจ้าให้เนี่ยมันเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบที่พระเจ้าให้กับเราแต่พระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ดูแลเราเราไม่ใช่เป็นผู้ดูแลตัวเราเอง พอเรามองว่าเราคือผู้ใหญ่เราดูแลตัวเองปัญหาทุกอย่างเราแก้เองพอมีปัญหาแต่ละด้านเราก็จะใช้เวลา ทุ่มเทจ่อมจมกับปัญหามากขึ้นแล้วก็แยกตัวเราเองออกจากพระเจ้าจากพี่น้องนะครับจากคริสตจักร จะเห็นว่า มุมมองแบบว่าฉันคือผู้ใหญ่ฉันดูแลตัวเองเนี่ยมันก็สร้างปัญหาในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าทีเดียวนะครับ วันหนึ่งนะครับ พระเจ้าก็เตือนสติผมเรื่องนี้นะครับผมจำได้ว่าทุกๆคืนนะผมก็จะเอาขยะเนี่ยไปทิ้งประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับขยะในบ้านที่พักผมจะไปทิ้งที่หน้าโบสถ์เนี่ย แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็บอกพระเจ้าว่าพระเจ้าผมมีปัญหาเรื่องการเงินนะเงินก็น้อยลง ก็กังวลนะพระเจ้า พระเจ้าก็พูดกับผมนะครับซึ่งผมจะไม่มีวันลืมพระเจ้าบอกว่าดูนาธานสิเคยมีเงินไหม ผมก็บอกไม่เคย แล้วนาธานเคยขาดแคลนอะไรไหม ก็ไม่เคยจริงๆแล้วในความจริงก็คือว่านาธานเนี่ยไม่เป็นเด็กที่ไม่เคยมีเงินสักบาทแต่ว่านาธานก็มีโรงเรียนที่ดีไปมีของเล่นที่ดีมากมายแล้วเขาก็ไม่เคยขาดแคลนอะไร มันทำให้ผมเริ่มตระหนักว่าจริงๆผมลืมไปนะว่าผมเนี่ยก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่ง ผมไม่ได้เป็นคนดูแลตัวเอง พระเจ้าซึ่งเป็นพ่อของผมต่างหากที่เป็นผู้ดูแลผมถึงแม้ว่าผมจะไม่มีเงินในกระเป๋าเนี่ยผมก็ไม่ควรจะกังวลเพราะว่าคนที่เป็นห่วง ชีวิตผมมากกว่าผมเองเนี่ยก็คือ พ่อของผมซึ่งก็คือพระเจ้า สิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือว่าแม้นาธานเนี่ยไม่มีเงินสักบาทในกระเป๋าผมเองซึ่งเป็นพ่อของเขาเนี่ยจะไม่มีวันยอมให้เขาขาดแคลนสิ่งใดๆก็เป็นบทเรียนล้ำค่าผมก็เรียนรู้จากพระเจ้านะครับคือผม ไม่ใช่เป็นผู้ดูแลตัวเองพระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ดูแลผมและพระเจ้าก็ห่วงใยชีวิตของผมเนี่ยมากกว่าผมห่วงใยตัวเองซะอีกจริงๆถ้าจะว่าไปเนี่ยผมห่วงนาธานมากกว่าเขาห่วงตัวเขาเองซะอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับ เด็กเนี่ยปกป้องตัวเองไม่ได้เด็กทุกคนรู้ดีว่าเขาปกป้องตัวเองไม่ได้ หลายๆครั้งผู้ใหญ่เราก็ลืมไปเราคิดว่าเราปกป้องตัวเองได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราปกป้องตัวเองไม่ได้นะครับพระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ปกป้องเรา มีอยู่วันหนึ่งนะครับมันมีตุ๊กแกตัวหนึ่งเข้ามาที่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ไปสวิงช้อนปลามาจับนะครับเป็นก็กรี๊ดกราดนะครับตามภาษา <laughs> จนตุ๊กแกมันก็วิ่งอยู่เรื่อยนะครับอาจจะกรี๊ดดังเกินผมก็ ไปเอาสวิงช้อนปลาเนี่ยมาตักมันใหญ่เท่านี้นะครับเวลาไปตกปลามันจะมีสวิงที่ใช้ตักปลาผมก็มาจับตุ๊กแกรึบพอช้อนมันขึ้นมาปั๊บตุ๊กแกก็หล่นมาในสวิง มันก็ออกไม่ได้เพราะว่าสวิงเนี่ยมันมีตาของมันก็ห่างคือตุ๊กแกเนี่ยมันตัวใหญ่กว่าตาสวิงมันก็ออกมาไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับ เบนกับเปิ้ลก็กลัวกรี๊ดกราดกันใหญ่นะครับไม่ว่าตุ๊กแกมันอยู่ในสวิงแล้ว แต่นาธานเนี่ยเขาก็ไม่กลัวเขาก็รู้ว่าตุ๊กแกอยู่ในสวิงเขาก็ไม่กลัวก็นาธานไม่กลัวหรอกนะครับก็ทำตัวขี้โม้ ผมก็ จะเอาตุ๊กแกเนี่ยไปปล่อยที่ป่าละเมาะเลยตึกไปก็จะเอาตุ๊กแกไปปล่อยนะผมก็ถือไปนาธานก็บอกนาธานไม่กลัวตุ๊กแกจะไปปล่อยตุ๊กแกกับพ่อด้วยก็เดินไปด้วยกันนะครับนาธานก็ไม่มันก็ไม่กลัวตุ๊กแกจริงนะครับเพราะว่าตุ๊กแกอยู่ในสวิงพอเดินไปด้วยกันหมาเห่า พอหมาเห่าเท่านั้นแหละนาธานก็มาเกาะข้างหลังผมเลยนะครับนาธานก็ไม่กลัวตุ๊กแกแต่นาธานกลัวหมา แต่ว่าเด็กนาธานรู้ไหมว่า นาธานเนี่ยปกป้องตัวเองจากหมาไม่ได้คือเด็กเขาจะรู้ว่าเขาปกป้องตัวเองไม่ได้เขาก็มาเกาะหลังผมเลย ผมก็อุ้มเขาขึ้นเขาก็ปลอดภัยจากหมาเราก็ไปปล่อยตุ๊กแกด้วยกันครับแล้วผมก็อุ้มเขากลับมา คือเด็กเนี่ยเขารู้ว่าเขาปกป้องตัวเองไม่ได้ หลายครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ และเราคิดว่าเราเนี่ยปกป้องตัวเองได้จากสิ่งล่อลวงต่างๆแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าเราเนี่ยควรจะมีท่าทีเหมือนเด็กเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งล่อลวงต่างๆในชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศเงินหรือว่าความสำเร็จเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มารซาตานใช้ในการล่อลวงเราผ่านสื่อผ่านงานผ่านเพื่อน เราปกป้องตัวเองจากสิ่งเหล่านั้นไม่ได้หรอก แต่หลายๆครั้งเราลืมไปว่าเราเป็นแค่เด็กที่ปกป้องตัวเองไม่ได้เราคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราก็เลยไม่ได้ขอให้พระเจ้าช่วยปกป้องเราเราก็เลยไม่ทำตัวเหมือนเด็กคือมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ผมก็เห็นว่าหลายๆครั้งเราซึ่งคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ถูกสิ่งเหล่านั้นเนี่ยล่อลวงเรานะครับเรื่อง เงินความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองก็ทำให้เราเนี่ยก็ออกห่างจากพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เรายิ่งไขว่คว้าหาสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นเราก็ยิ่งห่างจากพระเจ้ามากขึ้น แต่ว่าถ้าเรามีท่าทีแบบเด็กคือ เรารู้ว่าเราเนี่ยปกป้องตัวเองไม่ได้จากสิ่งล่อลวงจากความบาปต่างๆเราก็จะเข้ามาหาพระเจ้ามากขึ้นเข้ามาใกล้ชิดกับพระเจ้าเข้ามาใกล้ชิดพระคำและพระวิญญาณเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่คอยเตือนเราเมื่อพระองค์เห็นว่าเราเริ่มจะห่างจากพระเจ้าแล้วก็ เริ่มไหลกับสิ่งล่อลวงต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็อยากจะมาอ่าน ข้อพระคำนี้สักหนึ่งครั้งนะครับพระเยซูบอกว่าอาณาจักรของพระองค์เป็นของคนอย่างเด็กเหล่านี้ ดังนั้นถ้าเรามีท่าทีในใจที่เหมือนกับเด็กนะครับคือเราตระหนักว่า เราเป็นแค่เด็กคนหนึ่งพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้ใหญ่ เราก็มีอายุมากกว่าลูกของเราแต่สำหรับพระเจ้าเราก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งพระเจ้าก็รู้สึกว่าเราเป็นเด็กเสมอ ดังนั้นเราไม่รู้ว่าอะไรที่ดีและควร เราต้องพึ่งพาพระเจ้าเราเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง เราดูแลตัวเองไม่ได้เราต้องการพระเจ้าในการดูแลเราพอเรามีท่าทีนี้เราก็จะพึ่งพาพระเจ้า เราปกป้องตัวเองจากความบาปไม่ได้เมื่อเรามีท่าทีอย่างนี้เราก็จะเข้ามาหาพระเจ้าเพราะว่าเราก็ ไม่สามารถปกป้องตัวเราจากสิ่งที่มายั่วยวนใจได้นะครับ พระเยซูบอกว่าถ้าเราไม่มีท่าทีเหมือนเด็กเนี่ยเราคงจะรับพระพรมากมายจากพระเจ้าไปได้นะครับผมก็อยากจะหนุนใจตัวผมเองและก็พวกเราด้วยนะครับซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสายตาพระเจ้าเราก็ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อย่างที่เราคิดหรอก ในสายตาพระเจ้าเนี่ยเราเป็นเด็ก มากๆเราเป็นผู้ใหญ่น้อยกว่าที่เราคิดเยอะในสายตาพระเจ้าเนี่ยเรามีวุฒิภาวะน้อยกว่าที่เราคิดตั้งเยอะดังนั้นให้ผมนะครับและทุกๆคนเนี่ยได้ตระหนักว่าเราเป็นแค่เด็กคนหนึ่งคนที่เป็นผู้ใหญ่เพียงคนเดียวก็คือพ่อของเราคือพระบิดาบนสวรรค์เป็นผู้เดียวที่มีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะบอกเราได้ว่าอะไรควรไม่ควรที่จะดูแลเราได้ที่จะปกป้องเราได้นะครับ ในตอนนี้นะครับเราก็อยากจะทำพิธีศีลระลึกด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขอดีก็ได้ครับเบิ้ลช่วยยกโต๊ะมาหน่อยนะครับ